สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องโลมาล่าเริง วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา ชมอากาศบรรยากาศตอนเย็นๆ6 โมงกว่า ดูครับดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าอากาศโพเพ มืดฟ้ามัวดินเหมือนฝนจะตกกับเมฆดำทะมึนมาหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ผมซูมไปดูใกล้ๆครับดู ฮะ นี่ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เมฆดำๆเหมือนฝนฟ้าจะตก บรรยากาศตอนเย็นๆอากาศโพเพยามค่ำ ท้องฟ้าก็ดูมันจะสวยได้ยังไงท่านผู้ชมคิดว่ามันจะสวยไหมคิดว่าสวยไหม <laughs> ค่ำๆโพเพโพเพนะครับ อากาศตอนนี้เย็นๆ6 โมงกว่า บรรยากาศ ที่บ้านครับที่บ้านอยู่ที่บ้าน มีป่ามีต้นไม้ นี่ครับ ตัวอากาศตัวช่วงเย็นๆเนี่ยท่านผู้ชม ช่วงเย็นที่เอื้อทรลาดกระบังหนึ่ง ครับ ตอนเย็นๆ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ลมแดดร่มลมตก ดูต้นไม้ไป ผลหมากรากไม้ ท่านผู้ชมดูใบกะเพรางามมาก ใบกะเพรายังงามเลย แต่ไม่รู้ไอ้ต้นไม้พวกนี้ เขาเรียกต้นอะไรผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ ใครรู้จักก็คอมเมนต์มาดูนะครับต้นไม้พวกนี้ครับนี่ฮะ ไอ้นี่ต้นหนึ่งฮะ เนี่ยใบหงิกงอเขาเรียกต้นอะไรไม่ทราบใบฮะ ใครรู้ครับใครรู้ เมนต์มาดูเลยครับ บอกด้วยผมไม่รู้ นะครับ ใบหงิกงอเงี้ยดูลำต้น มัน แปลกดี ใบมันหงิกมันงอเงี้ย ฮะ ท่านผู้ชม ดู นี่เนี่ยไอเนี่ยนี่เหมือนกันเนี่ยนี่ ใบสีเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร เรื่องต้นไม้นี่ไม่รู้จริงๆครับท่านผู้ชมนี่ครับถ้าใบกะเพรานี่รู้จักครับ นี่ครับใบกะเพรานี่รู้ ว่ากินอยู่ทุกวัน โป๊ยเซียนใช่ไหมโป๊ยเซียน คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสาย ดอกกำลังจะหุบนะฮะ คุณนายตื่นสาย อันนี้ก็โป๊ยเซียนโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนเยอะครับท่านผู้ชม ครับ ให้ดู ต้นไม้ตอนเย็นๆ6 โมงกว่า ไอเนี่ยต้นสีเหลืองๆนี่ครับไม่รู้ ดอกสีเหลืองนี่มันคือต้นอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมพอรู้ไหมครับ เนี่ยดอกสีเหลือง เหมือนกับต้น อะไรนะ ดอกไม้ประจำ รัชกาลที่10อ่ะ ทองอุไรเหมือนต้นทองอุไรครับแต่มันไม่ใช่ ท่านผู้ชมคนไหนรู้จักก็คอมเมนต์มาดูครับ เนี่ย พวกว่านทั้งหลายแหล่ไม่รู้จักเลย นะครับ นายตื่นสาย โอยเซียน เนี่ย บรรยากาศเย็นตาครับ ให้ดู ผลไม้รากไม้ดูต้นไม้สวยๆงามๆไปพลางๆครับท่านผู้ชม นะ ยามเย็นๆแบบนี้ ดูแล้วสดชื่นเย็นตาสบายใจ อากาศก็เย็นด้วยดูโพเพโพเพดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า สดชื่นเย็นตาชอบต้องกดไลค์ใช่ต้องกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ